Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest.
โอเคครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่กับช่อง KENmamaChannel นั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละคร ชื่อว่า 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 ชื่อว่าอะไรวะ ชื่อว่า Kizaru นั่นเองนะครับ
Oh my god.
นี่ก็ตัวนี้ครับที่ผมจะมารีวิวนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นหมัดนะครับ เป็นสายหมัดสามสีบูทสองนะ อ่า แล้วก็เหรียญผมเนี่ย ผมถามว่าผมจัดโดยจัดมั่วๆไหมก็ก็มั่วหน่อย แต่ว่ายังมี Attack ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี boost เวลาตอนเราแบบได้ kill มา มันจะเพิ่ม speed ในการ boost แล้วก็จะเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับผมที่ผมจัดเหรียญนี้มาก็ เอาไว้สำหรับการ เน้นเน้นสายบวกอย่างเดียวไง ใช่ ก็ผมได้ test มาหลายรอบแล้ว แต่มันมีเหรียญอื่นที่ดีกว่านี้นะ นอกจากว่าเพราะว่าผมใส่มาแทนก่อน นะครับ ก็มาดูที่ skill กันดีกว่า อันนี้เป็น skill เวลาเราเจอ skill นี้เข้าไปอ่ะเหมือนจะเป็น skill แบบ สมมติว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ใกล้ๆเราหรือว่าอยู่สักประมาณสองเมตร เราสามารถ warp warp เข้าไป แล้วก็เขาเรียกว่ากระจายกระจายแสง ผมจำชื่อไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเป็น skill การกระจาย ส่วนต่อไป skill สองนะครับ จะเป็น skill เวลามันสามารถมันก็ warp เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นการ warp ที่ พุ่ง พุ่งแบบ warp หายตัวไปเลยอะแล้วพุ่งไปที่ธงสมมติว่าศัตรูอะดึงธงสักที่หนึ่งเวลาเราดูแผนที่ใช่ปะแล้วก็ warp ไป warp ไปปุ๊บแล้วก็ทุ่ม ขึ้นข้างบนแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับ นี่เป็นไง ต่อไป skill นี้จะเป็น skill หลังจากที่เราใช้ skill นี้ไปมันก็จะมี skill cooldown ต่อไปจะเป็น skill ที่เป็นเขาเรียกว่ามันจะขึ้นมา มันจะเป็นการ cooldown ของมันนะ ก็เราสามารถกดได้เรื่อยๆ มันจะให้เราแบบพุ่งเข้าไปเรื่อยๆ พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เร็ว ด้วยสำหรับตัวนี้นะที่ผมเล่น แล้วก็เป็น อี เอ็กซ์ Attack Boost ด้วยนะ อี เอ็กซ์ นะ อ่า ส่วนคุณสมบัติก็ สำหรับผมก็ไม่ต้องอ่านหรอก เพราะว่าเราไปเน้นเรื่องพวกแบบ skill ดีกว่ากับนะคุณสมบัติ อ่ะ เดี๋ยวผม จะทำการกด rank นะครับ ก็ผมอยู่ rank เอ ส นะ เพิ่งขึ้นมา บางคนแบบไปอยู่แบบหลายแต้มนะ เป็นหมื่นแต้ม เป็นแสนแต้ม ต่างชาติเขาเก็บกัน นะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เจอแล้วกันนะครับ
Let's go.
ได้รหัสมันพีจังจะมีไหมนะ
สวัสดีครับน้องพี่มีกลุ่มมานำเสนอ
เฮ้ยนี่ใครเหรอ
คือกลุ่ม ONEPICE bounty rush
โอ้จริงเหรอครับพี่แล้วมันเข้ายังไงเหรอครับพี่สอนผมหน่อยผมไม่รู้ว่าผมอยากได้รหัสมากๆเลย
น้องก็แค่พิมพ์คำว่า ONEPICE bounty rush กลุ่มพูดคุยซื้อขายแลกเปลี่ยนเท่านั้นเองครับน้องชาย และน้องชายก็จะสามารถดูรหัสในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับน้องชาย ไม่เชื่อเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดู
โอ้โหรหัสเยอะมากเลยพี่ชายแล้วผมอยากรู้ว่าถ้าผมควรโดนโกงผมต้องทำยังไงอะพี่
โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยน้อง คือรหัสในกลุ่มเนี้ย คือแบบแอดมินกลุ่มอ่ะเขามีนะครับน้อง เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ไงน้องชาย เอกพัฒน์ชูจิต คนนี้แหละครับน้องชายที่เป็นแอดมินกลุ่มในเกม ONEPICE bounty rush เวลาซื้อขายหรือเวลาถ้าแบบน้องกลัวโดนโกง น้องก็กางด้วยคนนี้เลยครับ รับประกันแน่นอนน้องชาย แต่น้องต้องดูให้ดีนะครับว่าถูกคนหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าถูกคนจะมีเครดิตประมาณหลักแสนนะครับ ก็ขอให้น้องโชคดีกับสิ่งที่น้องอยากได้ครับกับรหัส ก็ขอบคุณมากครับน้องชาย
ครับพี่ชายขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากที่พี่แนะนำ thank you ครับ
เอาละครับทุกคนครับ ก็ค่าพลังอยู่ประมาณแสนแปดนั่นเอง แล้วเราก็โอ้ค่อนข้างสูสีนะ แล้วก็มีกราฟร่างไหนก็ไม่รู้หลุดมา แล้วเจอเจอโรเจอร์ดำนะครับ ถามว่าโรเจอร์ดำยังเป็น meta อยู่ไหมสำหรับผมผมคิดว่ายังไม่ยังไม่เป็นเลยซ้ำอ่ะ คือเมื่อก่อนอ่ะมันโกงนะครับ แต่ตอนนี้ก็เฉยๆเลยครับ เจอพวกที่จะล่วงนิกาไปก็ก็ล่วงตัวสั้นเนี่ยจบเลย แต่เวลาดึงธงก็เร็วนะโรเจอร์เนี่ยนะครับโหทีเดียวตายเราเห็นนิกะไปใช่ปะแล้วก็รอรอจังหวะรอจังหวะค่อยๆเล่นเชิงไปตอนนี้ครับเราว้ามามีทากะเฮ้ยเราเจอนี่มานี่แทงเข้าไปไม่ตายด้วยเฮ้ยกราฟพอดิตอนแล้วเฮ้ยเกือบตายเกือบตายไปตัวแล้วกันนี่ตายเก้าพันครับแม่ค่อนข้างโหดครับสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวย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 เราดอทได้ครับอ่าจังหวะได้เชี่ยกูโดนอะไรเนี่ยโอ้ไม่มีหยาบเลยครับโอ้ตายเลยเฮ้ยแม่งตึงนะเนี่ยเอาตรงกลับมายิ่งใหญ่เดี๋ยวผมไอ้เจอดำเนี่ยเจอดำตายแน่นอนไอพี่อะตายตายสวยสวยรอก่อนแล้วกันมาแล้วมาแล้วมาแล้วนิกะนิกะนิกะไอ้จบต่อไปนี่นะกราฟยืนผมโหร่างไหนไม่รู้เนี่ยมาเล่นด้วย ทำเพื่อนกูเหรอ กราฟตายเลยวะแม่งโหดเหมือนกันนะ ไปหลบได้ผ่านแล้ว ยังยังยัง กราฟไม่ตายนะทุกคน โอ้ดอทมา เอ้ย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 โดนโดนแข็งโดนแข็ง ผ่านแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้ยโอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน ยัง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  นี่ผมสดอยู่หนึ่งไปทำใจ นี่เจ็บสอง เหลือ ตรงเลยเพื่อน เหลือใครอีก เฮ้ย มันมาได้ไงวะ ก่อนคน รอแล้วกันแล้วกัน รอรอรอ เฮ้ยเอา เราคุมจังหวะก่อนครับ แม่งโหดจ้ะ ผมรู้ว่าทุกคนทำได้ครับ ขออนุญาตนะครับ ไหนก็ได้ชนะละเอาเถอะ หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ ชนะหรือแพ้วะเริ่มกลัวละ มาดิ ผ่านแล้วมันมัน ทำไหมเนี่ย เจอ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 โอ้ยเจอสวยตาย ไม่ผมแก้เกมนะขออนุญาตนะ ตกสวย ตาแรกก็ชนะนะครับ โอ้โห กดไลค์เขาเลยครับนี่ เซเว่นเซเว่นเซเว่นแล้วครับมากับตาที่สองครับแสนแปดเจ็ด อ่าอันนี้ซัตเทิลก็มาแสนหกครับ แต่คูมาเนี่ยรู้สึกว่ามันแก้นะแก้คิดรู้นะทุกคนทำเป็นเล่นนะไม่ได้เชิงแก้แต่ว่าเวลาเราเสียท่าให้มันอ่ะมันจะจบได้ใช่ เราต้องระวังให้ดีนะครับตัวพวกนี้ เดี๋ยวผม ค่อยๆวิเคราะห์ก่อนว่าตาเนี้ยเรามีลุ้นเปล่า แล้วนะครับ เราเจอพวกนี้ได้หมด ผมให้หมดอ่ะเออ เนี่ยค่อยๆข้าว แล้วผมเห็นจังหวะแล้วผมต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ แล้วมันวาร์ป มันวาร์ปหายแล้วโอ้ผมเสียท่าให้มัน โน่ เอาละเอาละ เอาละเอาละผมข้ามเกินข้ามเกิน ดูดอทมา หาจังหวะก่อน เอ้ยเดี๋ยวมาได้ไงตรงนี้ สวยอาคาตายอุ้ย ตอนใคร คิดดูเจอผมแน่ตาย เนี่ยโดนอีกตัวนึง เอ้ยเก็บสอง โอ้มอน เวลาเดี๋ยวกูมานี่หว่า เอาดิ นี่ตายเลยทีเดียว โอ้นี่ก็คิดจะรู้อีกแล้วไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามไม่คิดจะรู้เยอะเหมือนกันนะทุกคน มันวิทงไม่ได้ผมรู้จังหวะอยู่ โอเคครับ เราได้จะเสียละ ผมโดนแน่ๆผมโดนแน่ๆอ้าวไม่นะเพื่อน โอ้ผมโดนอะไรอ่ะ ไม่ทัน โอ้โนทุกคนครับเราโหมาแล้วไงทุกคนเกิดมาละ หาจังหวะได้แน่นอนเห็นไหมมันฆ่าเซตเพื่อนเพื่อนผมเนี่ย ดูนะช็อตนี้กูเก็บสองตัว เป็นไง headshot สักตัวไหมนี่ตัวนะนี่สามตัวเลยเนี่ยว่ะฝั่งข้าม ดอทเนี่ยดอทเนี่ยก็มาได้มาได้มาได้ ผมให้หมดอะสามตัวนะ เอ้ย ไงของจริงครับตอนลิลลี่เหรอลิลลี่เหรอ ลิลลี่ลิลลี่อะไรลิลลี่เลย โอ้เอาร่างหนุ่มมาเล่นกับผม โหแล้วแม่ง เฮ้ยห้าศูนย์ห้าศูนย์เปล่าพี่ชายห้าศูนย์ไม่ได้ห้าศูนย์นะ โอ้เพื่อนเรายับเลย ครับผมมาตอนนี้เข้ามั่วมากแต่ก็ไม่เป็นไร ได้ รอดเอาห้าศูนย์ครับแก โอ้ ชนะไปอีกตาหนึ่งครับ
光の速さは
ไม่ต้องพูดถึงครับผมเอ็ม วี พี แน่นอน
捉えられんでしょうが。
หล่อจัดไปอีกสักตา เอาแล้วครับมากับตาสุดท้ายของวันนี้ครับก็แสนเก้าครับฝั่งเรา โอ้โห ดิกะว่ะแสนแปดครับตรงข้าม เฮ้ย มากับ เราเจอแครอทด้วยโอ้ ถือว่าฝั่งตรงข้ามนี่มีลุ้นนะเออมีลุ้นชนะเออเราแบบเราต้องกล่อมให้เขาแบบชนะหน่อยเผื่อชนะจริงด้วยเออ นะฝั่งเราก็มีลุ้นเหมือนกัน อุตส่าห์ก็มาด้วยนะ ผมรู้เชิงอยู่ นี่ไงไม่ใช่ดิมันโดนด้วยเหรอวะ <laughs> ไม่รู้นะเนี่ย เอาเด็ก ผมรอก่อนเฮ้ยเฮ้ยผมเสียท่าไปเนี่ย โอ้เสียท่าจริงด้วยครับ แป๊บนึงนะผมว้ามานะ โอเคนิกาโดนเฮ้ยธงมันว่างธงมันว่างผมต้องไป ไปผมไปแล้ว โอ้เพื่อนเราตายว่ะ เฮ้ย อะไรอะไรลุจิอะไร อะไร เออไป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 ไหนก็ไปไป ห้าวจังหวะ ชงเพื่อนสวย โอ้ได้ไปเนี่ยได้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  เออสวยครับตัววิ่งตาย มากันเยอะแคนเซิล ก็โหมั่วมากตอนนี้ก็มั่ว เจ็บแล้วละนี่เป็นไงแครอทตาย นี่กาจะตายแล้วนี่กาจะตายแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย การได้ เอาไปเอาข้อความอะไรที ส่งไปเยอะเลยลืม เอาดูนะผมดูเชิงก่อนอ่ะผมว้าไป โอ้ยได้ด้วยอ่ะอีกรอบ ไม่ได้แล้วโอ้ยตายหมดเกือบหมดที่น่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะรอดครับรอดักตรงนี้ป่ะมีป่ะมีป่ะเพื่อนเราก็ ไอ้ยำจัดอะ กราฟด้วยว่ะทุกคน เฮ้ยนิกาจะตาย ลงมาดิ สวยตายกราฟตายเอ้าเอ่อโรบินอยู่ไหนอะ ไอ้เพื่อนจะเทิร์นก่อนเนี่ยคงมันยังไม่ได้เลยใครมาเมื่อกี้ ใครมา ใครเป็นไงโอ้โหลูกจีมาก็ไม่ไหวอะ <laughs> หมดสิ้นหมดหวัง เดี๋ยวนี้กาสองตัวครับทุกคน เออ ลูกเต่าวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราตาย อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะโอ้โห เฮ้ยผมมาได้ไงเนี่ย เออนิกาตาย แป๊บนึงนะเยอะจังวะ โอ้ยแป๊บนึงฝั่งนี้ก็ได้ โอเคโอเคค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นปล่อยชอปเปอร์ให้ปล่อยชอปเปอร์ให้เขาได้เออเขาไม่เล่นเหรอเอาผมเอาละ เออ <laughs> ล้มล้มไปล้มไปไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นอ่ะตัวนั้น หนีไหน เออไม่ต้องหนี คิวก่อนคิวก่อนเฮ้ยโรบิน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 เอาโรบินโรบินมันหนีอะเนี่ยโอ้โหมันตายเลย headshot เออไอ้นี่หลายรอบแล้วไอ้นี่หลายรอบแล้วไม่ไหนตายแล้วไอ้นี่หลายรอบแล้ว ขอร้องเลยตายสักที ขอกินก่อน ก็ตายแล้วตัวนั้น ผมว่าเพื่อนเราโหดครับเพื่อนเราไงก็เก็บได้ ขอตัวแล้วกันพิกัด หลายรอบแล้วสวยทำทำ อีนี่อีนี่อีนี่แล้วหลายรอบแล้วเออสวยเป็นไง โหวันนี้ชนะสามตาติดครับ คิดรู้บอกเลยตัวกองจัด นี่ครับทุกคนก็ได้จบกันไปแล้วนะครับโอ้โหก็มันมากๆเลยครับกับคิซารุเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะรอดูก่อนว่ามีตัวอะไรรีวิวน่าแบบน่าสนใจแต่ผมคิดว่ามีแน่นอนอ่ะก็วันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกับช่องเคนมาม่าด้วยนะครับก็ขอบคุณครับทุกคนผมครับสวัสดีครับ